สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านเลยนะ วันนี้เรามาชมหนุมานของฟาร์มคุณแม่เป่งกันค่ะ ต้นนี้นะคะเขาชื่อว่าหนุมานออกศึกค่ะ ตอนแรกจะสับสนนะคะหนุมานออกศึกกับผู้เฒ่าเฝ้าเรือน แต่ว่าต้นนี้เรารับมาในนามหนุมานออกศึกค่ะ ตอนเล็กๆนะคะเขาใบเขาก็จะไม่ยาวขนาดนี้ พอก็โตเต็มที่นะ พุ่มใหญ่พุ่มสวยมากค่ะ ต้นจริงนะยิ่งสวยค่ะ และก็เลี้ยงง่ายนะคะ เขาชอบมูลไส้เดือนมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นที่2เขาคือหนุมานเข้าเฝ้าค่ะ ต้นนี้เราได้ปาดจอมไปเนาะพอปาดจอมแล้วเนี่ยเราเอา จอมเขาเนี่ยมาปลูกก็จะได้แบบนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ ใบใหม่ก็จะเริ่มแตกแล้วล่ะค่ะ และต้นนี้นะคะ กกที่เราปาดจอมไว้อะค่ะ จอมเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นแม่ของเขานะคะ ใบก็จะสวยเหมือนเดิม แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือหนุมานประสานกายนะคะ เราเอามาให้ชมเมื่อคราวที่แล้วแล้วล่ะค่ะ เขาก็สวยมากอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยหวานมากๆเลยนะคะสำหรับหนุมานประสานกายค่ะ ส่วนต้นนี้จะขาดซะไม่ได้เลยนะคะ เขาคือ หนุมานอมพับพานั่นเองค่ะ ต้นนี้นะคะเขาเคยยุบหัวไปแล้ว แต่ว่าตอนเขาแตกมาอีกทีนะ เป็นพุ่มสวยมากๆเลยค่ะ แล้วใบเขาก็กำลังจะกัดสีนะคะ ตอนกัดสีเนี่ยจะสวยแบบนี้เลยละค่ะ จริงๆแล้วฟาร์มคุณแม่เป่งก็มีบอนสีหนุมานหลายๆตัวเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าตอนที่น้ำท่วมนะคะเขาหายไปหมดเลย เดี๋ยวถ้าเจอแล้วฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะมาให้ชมนะคะ